ล่าท้าผี
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เรามาที่อาคารเรียนแห่งหนึ่ง ณ ห้องโคกศรีสุพรรณ มีตำนานเล่าขานกันว่า มีความลี้ลับเหนือธรรมชาติ อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
สวัสดีครับผม นิสิตบัญชีปีสี่ครับปีสุดท้าย แต่ไม่รู้ว่าจะจบกับเพื่อนหรือเปล่า สำหรับอาถรรพ์ของห้องโคกนะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสได้เดินเฉียดหรือ รวมตัวเข้าไปในห้องนี้นะครับ จะทำให้ผมเกิด สิ่งที่ไม่ดีกับเกิดขึ้นกับชีวิตครับ อย่างเช่นการ drop สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่เคยลองต้องลองนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นการลงโทษครับ อยู่มาสี่ปีนี่โดนโทษทุกปีครับ เป็นเพราะอาถรรพ์ของห้องนี้ครับ ห้องโคกศิลพันธ์ ด้วยการ กระโดดอ่างสกุลครับอ่า ใครที่ไม่เคยลองก็ต้องลองครับ อะไรไม่ดีก็ต้องทำเอาไม่ใช่นะครับ ไม่ควรทำ แล้วก็นะครับ จะมี หินเฮียนอยู่องค์หนึ่งครับใส่แว่น องค์นี้นี่ต้อง ให้เป็น top secret ของเรื่องนี้ครับ ของห้องนี้ครับ ห้องโคกศรีสุพรรณความอาถรรพ์น่าจะคือองค์นี้ที่สุดแล้วครับ อ่า ถ้าใครอยากรู้ก็ต้องให้ลองเองครับ บอกได้แค่นี้ขอบคุณครับผม
ถ้าพูดถึงห้องโคกสีนะคะ มันเป็นห้องที่น่ากลัวมาก เพราะว่าห้องนี้มันทำให้หนูเกิดอาถรรพ์ค่ะ เรียนขั้นต้น ได้ drop ขั้นต้นไป เรียนหนี้สินทำให้หนู F หนี้สิน F ไม้เดียวไม่พอ F สามไม้อีก แล้วยังไม่พอนะคะ ตอนนี้เรียนต้นทุน เขาบอกว่าเรียนต้นทุนจะเจอกับนางฟ้า หรือว่าเจอกับนางมารร้าย แต่หนูเจอกับนางมารร้ายค่ะ แล้วตอนนี้ยังไม่พอ หนูยังเรียนขั้นสูงหนึ่งสูงสองแล้วยังต้อง drop อีก แล้วมันเกิดอะไรกับชีวิตของหนู เป็นเพราะว่าห้องโคกสีค่ะ เอ๊ะ
สวัสดีครับ น้องๆ ผมรปภ หนุ่มทำงานมาแล้วประมาณกับ ยี่สิบ ปีนะครับ ตรงอาคารเจ็ดครับ มีประวัติครับ เล่าขานกัน เริ่มแรกนะครับ คนงานก่อสร้างสร้างตึกและสร้างอาคารขึ้นไปบนดาดฟ้าครับ ตกลงมาเสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังเฮี้ยนอยู่นะครับ โดยเฉพาะห้องโคกศรีสุพรรณครับ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นะครับ หรือว่าอยากจะลองก็ เชิญเลยครับ โดยเฉพาะวันพระครับทุกพระนะครับ เจอดีแน่
เฮ้ย วันนี้เราจะมาล่าท่าผีกันนะ นี่ก็คือสมาชิกของพวกเรา เราจะมาแล้วนะ คือมีใครบ้าง มีสาขาการบัญชี มีพี่ซิ่วด้วย อุ้ย น่ากลัวมากเลย ห้องนี้เป็นห้องที่อาถรรพ์มาก มันน่ากลัวจริงๆ ทุกคน
มันมืดอ่ะ
ดูอีนี่มันน่ากลัวมากเลย แต่ละคน ดูเพื่อนๆเรา
เราจะถึงแล้วใช่ไหมนี่
เราจะเข้าไปในห้องโคกสีกันนะฮะ ห้องโคกสี นี่คือห้องโคกสีสุพรรณฮะ
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เอาดิครับ
ขนลุกเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ขนขนลุกจริงๆนะพูดจริงๆว่าขนลุกจริงๆเข้าไปจริงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าไปจริงเหรอ
เปิดสิ
มันน่ากลัวมาก
ใครจะเป็นคนเปิด
เฮ้ยเราเราเราขนลุกจริงๆนะ
จะรอดไหมเนี่ย เราจะ
เราเข้ามาแล้ว
เราจะรอดไหมนี่ ไหน
เราเราไม่เข้าไปได้ไหมอ่ะ
เข้ามาดิ
วีเข้าไปก่อนดี เข้าไปก่อนดี
เราไม่เข้าไปได้ไหม
น่ากลัวจังเลย
โอ้ทำไมมันมืดอย่างนี้นี่
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอะ
ไปทางไหนก่อนนะ
มันไฟตรงไหนเนี่ย
ไม่ต้องอะไรอะแวบๆอะ